สวัสดีครับว่าวัวน้องกีต้าร์นะครับ วันนี้จะพามาดู วัวเข้าตำรานะครับ นี่นะครับหนึ่งนาโพครับ สอง ลั่งด่างนะครับหรือว่านอกปากป้า สามห้างดอกครับ ห้างขาว สี่ ข้อเท้าลาย ลายหมดนะครับทั้งที่ขา แล้วก็ ห้าลิ้นขาวนะครับตัวนี้ นี่รอลินเลยดิลิน รอลิน อ่ารอลิน โคก ข้อเชือดนะครับ <coughs> ข้อขาว ครับ วัวตัวนี้คือวัวเข้าตำรานะครับ เป็นสายพันธุ์วัวชน พอพอพอมันเป็นวัว ชน <coughs> ชนะช่องกลาง สำหรับวัวตัวนี้นะครับ ใช่แม่มันก็ พอมันจนชนะไล่ครั้งแม่มัน แม่มัน รู้สึกว่าจะเป็นลูกไอ้บ่องล่าครับ วัวดังของละโนด บ่องล่า <coughs> ไม่ดื้อนะครับตัวนี้ เรียก ก็มาตัวนี้ นี่นะครับคือวัวเข้าตำรา วัวเข้าตำราคือ วัวตัวนี้ค่ายเก่งไม่ได้นะครับ จะให้โทษหรือจะพาไปฆ่าไม่ได้ จะให้โทษ แต่ จะเริ่มสร้างบารมีให้ผู้เลี้ยง วัว ลักษณะแบบนี้นะครับ ห้ายากมากครับวัว ให้ข้าวหลักหลักลักษณะแบบนี้ ดูกันนะครับ นี่นาโพกับนาโพ นอกปาดผ้า ห้างดอก ข้อเท้าไล่ ข้อเท้าไล่นะ แล้วก็ข้อเฉือด ลิ้นขาว นะครับครบเลยวัวตัวนี้ เป็นวัวที่เชื่องมากๆนะครับวัวตัวนี้เลี้ยงง่ายมาก กินหญ้าก็ไม่ ไม่มุ่มมามเหมือนวัวทั่วไปนะครับ กินหญ้านี่คือไม่ออกเลย ไม่ออกจาก จากบองเลยกิน เป็นวัวที่รูปภาพมากๆ ดูนะครับ เพื่อใคร เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ ไปพบวัวลักษณะแบบนี้ ให้เก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นวัวที่ว่า ให้คุณครับผม แต่ เราอย่าไปทำอะไรมันแต่ว่า <coughs> เราอย่าไป ฆ่ามันหรือว่าเกงห่านอะไร คือไอ้ไอ้นั่นไม่ได้นะครับมันจะให้โทษ คือจะเลี้ยง ประประดับบารมีครับวัวแบบนี้ส่วนมาก มันจะเสริมสร้างบารมี ครับผม ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็ ถ้ามีคลิปไม่ไม่เดี๋ยว จะจะมาลงให้ชมกันไหมนะครับ สวัสดีครับ